เกษตรต้องยุคใหม่ ลดการใช้สารเคมี เร่งรากให้แตกใบ พืชโตไว้มีคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ดีมา ปลูกพืชแล้วได้ผลดี ผลผลิตมากมี กำไรให้เยอะจริงๆ เจ เอส พี ช่วยได้ เพื่อติดโรครักษา ปัญหานี้ไม่ยากเลย ลองใช้แล้วจะเห็นผล ติดโรคไม่ต้องกังวล ติดราคาได้เร็วทันใจ ทำงานใหญ่ได้ผลดี กำไรไม่ขาดทุกวัน ติดโรคไม่ต้องกังวล ติดราคาได้เร็วทันใจ ทำงานใหญ่ได้ผลดี เกษตรมายิ้มกว้างทุกวัน เจ เอส พี เพื่อนรู้ใจ ช่วยเหลือเกษตรได้ทุกที่ ให้ผลผลิตงามงามงาม กำไรไม่ขาดมือตลอดไป เจ เอส พี ช่วยได้
ครับผมพันเอกธีรศักดิ์คันธาอาจนะครับมาเที่ยวกับบริษัท เอ พี ของเรานะครับสนุกสนานนะครับ
ปัญหานี้ไม่ยากเลย
อาหารการกินก็ดีที่อยู่หลับนอนก็สบายอากาศดีนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ
ลองใช้แล้วจะเห็นผล
สุดยอดเลยครับสนุกมากเลยครับ ไปหลายที่ครับ ประทับใจท่านประธานครับเต็มที่มากครับ อาหารก็อร่อย
เพื่อติดโรครักษา ปัญหานี้ไม่ยากเลย ลองใช้แล้วจะเห็นผล